ถามว่า นรกสวรรค์มีจริงไหมถ้ามีแล้วเขาแยก แบ่ง partition กันยังไง ในหนึ่งฮาร์ดดิสก์ใช่ไหม เริ่มจะมาแล้วคุณครูอังกฤษมาวันนี้ มีสองนัยยะหนึ่งนรกสวรรค์มีจริงไหมถ้ามีแล้วแบ่งยังไง พระอาจารย์ก็ตอบว่ากลางวันกลางคืนมีจริงไหม สัมผัสได้ใช่ไหมแล้วก็แบ่งยังไง ในโลกใบเดียวพระอาทิตย์ดวงเดียวแบ่งยังไง ก็นั่นแหละคำตอบสุขกับทุกข์นรกทุกข์สวรรค์สุข เคยฝันไหม เดี๋ยวในความฝันฝันเป็นสุขลอยขึ้นมีความสุขไม่ตื่นขึ้นมา สบายไหม ในห้วงแห่งเป็นทิพย์ของจิตความฝันนั่นน่ะเป็นอีกภพภูมิหนึ่งที่เราไปเสวย ความคิดน่ะเป็นสิ่งที่นำไป ดังนั้น นรกสวรรค์มีจริงก็เหมือนพรุ่งนี้มีจริงไหมก็นำมาให้ดูไม่ได้แต่มีใช่ไหม ที่ผ่านมามีจริงไหมก็มีก็ย้อนกลับไปดูไม่ได้ โลกทิพย์ที่ถามก็เป็นดั่งเดียวกัน การแบ่งมันเป็นธรรมชาติสุขกับทุกข์มันแบ่งกันอยู่แล้วกลางวันกลางคืนแต่ก็อยู่ด้วยกันแม้ที่สุดจิตใจของเราตอนนี้มีทั้งสุขทั้งทุกข์ใช่ไหม แล้วก็แบ่งยังไง เวลาหนูมีสุขเวลาจิตมีสุขไปแบ่งความทุกข์ในใจยังไง บอกไม่ถูกแต่มันอยู่ในใจดวงเดียว เหมือนกันเลยจิตของเรานี่เหมือนฮาร์ดดิสก์หนึ่งลูก มีแบ่งได้ ซี ได้ อี มีบาปกับบุญ นะ เวลาจะรับผลเนี่ยอะไรมากกว่าก็ไปรับผลตรงนั้น ถ้าข้อมูลที่เป็นไวรัสมากกว่าก็พูดไปทำงานไม่ได้จิตดวงนั้นคนคนนั้นก็ไม่มีประสิทธิภาพ มีแค่กล่องมีแค่เคสเฉยๆดังนั้นสติหรือศีลเนี่ยเป็นตัวโปรแกรมจับไวรัส ในการทำงานของจิต ถ้ามีศีลมีสติ บาปจะไม่เกิดความคิดที่ไม่ดีจะไม่เกิดไวรัสจะไม่เข้าจิตดวงนั้น คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นจะหมดจดทำงานด้วยความเสถียรจิตดวงนั้นคิดทางโลกก็สำเร็จเรียนก็สำเร็จทำงานก็สำเร็จแต่ถ้ามีบาปอกุศล มีสิ่งไม่ดีก็เหมือนคอมพิวเตอร์ที่ติดไวรัสมากเปิดเครื่องก็อืดประมวลผลก็ไม่ได้เป็นคนแต่ไม่มีประสิทธิภาพเป็นคอมก็มีแต่ตู้ มีเคสเก่าๆแค่นั้นแหละ ดังนั้น การสวดมนต์ไหว้พระการฟังเทศน์เหมือนการ format จิตของเราล้างข้อมูลใหม่หมดเลยให้สะอาดผ่องใส แล้วตั้งใจเรียนใส่ข้อมูลดีๆทางโลกเข้าไป ข้อมูลทางธรรมเข้าไป นะ ฮาร์ดดิสก์ลูกเดิมจิตลูกเดิมแต่ผ่านการ format ด้วยศีลสมาธิปัญญาทานศีลภาวนาสะอาดผ่องใสกลับมามีประสิทธิภาพเหมือนเดิม การเรียนกับคุณครูเหมือนลงแอปพลิเคชัน แต่เป็นแอปที่มีประโยชน์ประสิทธิภาพ แต่ถ้าเอาไปเล่นเกมลงเกม ก็ เละเทะไปหมดแหละ เพราะเกมมันทำงานไม่ได้ไงลูกสำเร็จไม่ได้ไง ชื่อมันก็บอกแล้วเกม นะ และการเล่นเกมเป็นการสั่งสมอารมณ์ที่เป็นความโลภโกรธหลงโทสะชนะอย่างเดียว ระบายอารมณ์ ชนะไม่ได้ตีน้องตีเพื่อนตีแม่เพราะเป็นการสั่งสมโทสะในจิตโดยที่ไม่รู้ตัวเข้าใจไหม ดังนั้นคำถามที่หนูแก้มยุ้ยถามเมื่อกี้นี่ คิดไม่ดีเป็นบาปเป็นการสั่งสมความคิดที่เป็นบาปสั่งสมไวรัสในจิตมากขึ้นมากขึ้นมันก็แตกตัวเป็นทวีคูณเมื่อไม่มีศีลไม่มีโปรแกรมตรวจจับจิตตัวนั้นก็จะมากด้วยอกุศลมากด้วยไวรัสไร้ประสิทธิภาพ เป็นทุกข์ตั้งแต่ยังไม่ตกนรก ไม่มีความสุขเลย เงินก็เสียร่างกายก็เสียสมองก็เสีย ไม่มีอะไรดี จิตเรามีคุณค่ามากกว่าเงินแสนเงินล้านพระอาจารย์จะบอกให้ จงเจียระไนจิตดวงนี้ให้ดีแล้วเราจะเจอแต่สิ่งดีๆที่ทำงานดีบุคคลดีคู่ครองดีครูบาอาจารย์ดีสุดท้ายแล้วความดีก็อยู่ที่เราอนุโมทนาสาธุการ